นี่คือการอัญเชิญพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในกว่ารอบ 200 ปีก็ได้ที่จะมาประดิษฐานหน้าองค์พระพุทธแทรกคำ
บรมรูปนี้ไม่น่ามีในเมืองไทย
ไม่มี <laughs> ไม่มี พี่เคยไปเที่ยวเวียงจันทร์พี่หาก็ไม่มี 3 วันก่อนที่จะถ่ายทำ EP เนี้ยไปเดินตลาดพระเก่า แล้วก็ตกใจมาก เพราะว่าเจอพระบรมรูปองค์นี้ ตั้งอยู่ที่แบบกองขายของเก่าๆนะครับ คือเราอะแน่ใจเลยว่าเนี่ยคือพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช สวัสดีครับ ใครไม่เชื่อกูเชื่อ EP นี้นะครับ จะพามาไหว้พระสำคัญคู่บ้านคู่เมืองที่มีความสำคัญและมีความสัมพันธ์กับพระแก้วมรกตเป็นพระศักดิ์สิทธิ์ที่เคยตั้งบูชาคู่พระแก้วมรกตมากว่า 200 ปี แต่คนไทยส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จัก พระองค์นี้ประดิษฐานอยู่ที่วัดคฤหบดีครับ วัดคฤหบดีนะครับ ตั้งอยู่ที่ซอยจรัญสนิทวงศ์44 นะครับ อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เป็นพระอารามหลวงชั้นตรี เป็นส่วนใหญ่จะสร้างและปฏิสังขรณ์ในสมัยรัชกาลที่ 3 ศิลปะในยุครัชกาลที่3เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นศาสนสถานเนี่ยจะเห็นว่า หน้าบันนะครับของวิหารหรือโบสถ์เนี่ยจะเป็นอย่างจีนนะครับ ก็คือจะไม่มีช่อฟ้าใบระกาหางหงส์หรือว่าอย่างเช่นพวกลวดลายก็จะเป็นดอกบัวตันดอกไม้จีน เพราะว่าเป็นพระราชนิยมที่ท่านทรงโปรดในศิลปะจีนนะครับ วันนี้นะครับที่กราฟจะพามาทำความรู้จักแล้วก็สักการะพระพุทธแท้คำได้มีโอกาสอัญเชิญพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับ กษัตริย์องค์สำคัญของอาณาจักรล้านนาและล้านช้างนะครับ ซึ่งเป็นผู้ที่อัญเชิญพระสำคัญ3องค์คือพระแก้วมรกตพระบางแล้วก็พระพุทธแท้คำมาที่เวียงจันทร์นะครับ ก่อนที่จะถูกอัญเชิญมาที่ประเทศไทย นี่คือการอัญเชิญพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราช ถือได้ว่าเป็นครั้งแรกในกว่ารอบ 200 ปีก็ได้ที่จะมาประดิษฐานหน้าองค์พระพุทธแท้คำที่ท่านศรัทธามากกราฟไปเจอท่านได้ยังไง เดี๋ยวจะเล่าเรื่องราวปาฏิหาริย์ให้ฟังในโบสถ์ครับ เบื้องหลังของกราฟนี้นะครับก็คือพระพุทธแท้คำนะครับ ก่อนที่กราฟจะเล่าเรื่องราวความสำคัญของพระพุทธแท้คำให้ฟังนะครับ เดี๋ยวกราฟจะเล่าเรื่องราวที่เป็นปาฏิหาริย์ที่ใครไม่เชื่อกูเชื่อเกี่ยวกับพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชให้ฟังครับ คือถ้าใครได้ศึกษาประวัติศาสตร์ หรือว่าความสัมพันธ์ หรือว่าความสำคัญของพระแก้วมรกตพระบางแล้วก็พระพุทธแท้คำเนี่ยจะรู้จักแล้วก็ศรัทธาพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเป็นอย่างดีนะครับ ท่านเป็นกษัตริย์สำคัญของอาณาจักรล้านนาและล้านช้างองค์หนึ่งนะครับที่มีพระราชศรัทธาต่อ พระพุทธรูปสำคัญ3องค์นี้มากนะครับก่อนที่ท่านจะย้ายเมืองหลวงนะครับจากหลวงพระบางมาอยู่เวียงจันทร์เนี่ยท่านก็ได้อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญนะครับ3องค์ก็คืออย่างที่บอกว่าพระแก้วมรกตพระพุทธแทรกคำแล้วก็พระบางเนี่ยมาอยู่ด้วยแล้วก็ทั้ง3องค์เนี่ยประดิษฐานอยู่ความสำคัญเท่ากันก็คืออยู่ที่หอหลวงของพระราชวังนะครับด้วยความศรัทธาของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชของกาฟนะครับด้วยความที่1เรามีบรรพบุรุษมาจากลาวนะครับเคยมีความปรารถนาอยากจะได้พระบรมรูปจำลองของท่านมาสักการะบูชานะครับเพราะว่าด้วยส่วนตัวคือชื่นชอบประวัติท่านนะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำ EP พระพุทธแทรกคำเนี่ยเคยคิดเล่นๆว่าถ้าได้พระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชมาประดิษฐานนะครับมาบวงสรวงหน้าพระพุทธแทรกคำเหมือนได้อัญเชิญตัวแทนของท่านมากราบพระพุทธแทรกคำอีกครั้งเนี่ยคงจะดีซึ่งก็คิดเล่นๆนะครับซึ่งพระบรมรูปก็ไม่รู้จะไปหาที่ไหนเพราะว่าอนุสาวรีย์ท่านก็อยู่เวียงจันทร์ปรากฏว่า3วันก่อนที่จะถ่ายทำ EP เนี้ยไปเดินตลาดพระเก่า แล้วก็ตกใจมากเพราะว่าเจอพระบรมรูปองค์นี้ ตั้งอยู่ที่แบบกองขายของเก่าๆนะครับคือเราอะแน่ใจเลยว่าเนี่ยคือพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเดี๋ยวถ้าทีมงานอินเสิร์ตเปรียบเทียบภาพนะครับจะเห็นว่าเหมือนกันมากเพียงแต่ดาบหักแต่คนขายบอกว่าพระเจ้าตากสินเราก็พยายามอธิบายว่าเนี่ยคือพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเขาก็ยังเถียงว่าพระเจ้าตากสินเราก็อ้าวไม่เป็นไรพระเจ้าตากก็พระเจ้าตากก็เช่าบูชามาในราคาไม่กี่ตังค์นะครับแล้วก็เป็นสมความมุ่งมา่ปรารถนาก็คือได้พระบรมรูปองค์นี้มาพาท่านมากราบพระพุทธแทรกคำสมความมุ่งมา่ปรารถนาก่อนที่จะทำ EP นี้ ประวัติเป็นมาของพระพุทธแทรกคำนะครับก็คือมีอยู่2ตำนานใหญ่ๆนะครับเอาตำนานที่ย้อนไปตั้งแต่เมืองหริพุญชัยอันนี้เป็นตำนานนะครับเป็นที่เรื่องเล่าสืบๆกันมาไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์จารึกไว้ชัดเจนนะครับก็กล่าวว่าพระพุทธรูปองค์นี้มีความสัมพันธ์และก็ผูกพันกับพระนางจามเทวีนะครับวีรกษัตรีแห่งอาณาจักรหริพุญชัยก็คือครั้งหนึ่งนะครับพระนางจามเทวีเนี่ยได้สร้างพระพุทธรูปขึ้น3องค์นะครับเพื่ออุทิศถวายให้ราชบุพการีคือพ่อแม่ของท่านนะครับได้จัดงานฉลองอยู่3วันนะครับพระนางมีความปลาบปลื้มมากนะครับเลยอธิษฐานว่าถ้าในโลกนี้มีพระพุทธรูปองค์ใดที่งามกว่าพระพุทธรูปที่ท่านสร้างไว้3องค์นี้ขอให้พระพุทธรูปองค์นั้นน่ะปรากฏขึ้นปรากฏว่าหลังจากคำอธิษฐานของพระนางนี่ก็คือมีกลุ่มหมอกควันพวยพุ่งลงมาจากท้องฟ้ามาปกคลุมพระพุทธรูป3องค์นั้นแล้วก็ปรากฏว่า พอหมอกควันจางหายเนี่ยก็ ปรากฏพระพุทธรูปทองคำองค์หนึ่งแทรกอยู่ตรงกลาง3องค์นั่นก็คือพระพุทธแทรกคำนะครับซึ่งมีพุทธลักษณะที่สวยงามนะครับแล้วก็เป็นที่ ต้องตาต้องใจประทับใจของพระนางจามเทวีมากนะครับพระนางเลยจัดงานสมโภชอยู่ถึง9วัน9คืนแล้วก็ใช้ชื่อว่าพระพุทธแทรกคำนะครับแทรกก็คือแทรกตรงกลางอะครับแทรกตรงกลางระหว่างพระ3องค์นะครับซึ่งภาษาล้านนาก็จะเขียนสระแอซอโซ่กอไก่นะครับนี่คือตำนานแรกของพระพุทธแทรกคำอีกตำนานหนึ่งนะครับซึ่งเป็นพงศาวดารนะครับเป็นประวัติศาสตร์ที่มีเอกสารบันทึกชัดเจนนะครับก็บอกว่าพระพุทธแทรกคำเนี่ยสร้างในราวพุทธศตวรรษที่ 20 ถึง 21 นะครับโดยกษัตริย์องค์ใดองค์หนึ่งของอาณาจักร ล้านนาพระเกศเมืองเก้านะครับได้อัญเชิญมาให้พระยาโพธิสารสารราชนะครับซึ่งก็เป็นบรรพบุรุษของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับแล้วก็ พระเจ้าชัยเชษฐาธิราชก็มีความศรัทธามากนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อครั้งที่ท่านจะเสด็จย้ายเมืองจากเชียงใหม่นะครับจากล้านช้างเนี่ยมาที่หลวงพระบางเนี่ยก็อัญเชิญพระพุทธรูปสำคัญ3องค์นะครับที่ท่านมีความศรัทธามากก็คือพระแก้วมรกตพระบางแล้วก็พระพุทธแทรกคำลงมาด้วยนะครับพอย้ายเมืองหลวงของลาวนะครับจากหลวงพระบางมาเวียงจันทร์ก็อัญเชิญมาด้วยเหมือนกันแล้วก็จนกระทั่งว่าสยามเนี่ยได้ไปทำศึกที่เวียงจันทร์นะครับก็ในยุครัชกาลที่1นะครับปลายกรุงธนบุรีนะครับตอนนั้นรัชกาลที่1ยังเป็นเจ้าพระยาจักรีก็อัญเชิญพระแก้วมรกตกับพระบางมาก่อนนะครับก็ หาพระพุทธแทรกคำไม่เจอนะครับเนื่องจากว่าชาวลาวเอาพระพุทธแทรกคำไปซ่อนไว้นะครับจนกระทั่งถึงยุครัชกาลที่3เนี่ย ก็มีการไปทำศึกที่เวียงจันทร์อีกครั้งหนึ่งนะครับก็ เจ้าพระยา บดินทร์เดชาสิงหเสนีนะครับก็ไปค้นพบพระพุทธแทรกคำองค์นี้แล้วก็อัญเชิญมาถวายรัชกาลที่3นะครับแล้วก็รัชกาลที่3ก็โปรดเกล้าพระราชทานให้พระยาราชมนตรีบริลักษ์ซึ่งมีชื่อเดิมว่าผู้นะครับซึ่งเป็นต้นสกุลของตระกูลพมรมนตรีนะครับซึ่งเป็นอมาตย์เสนาบดีคนสำคัญนะครับซึ่งสร้างวัดนี้นะครับแล้วก็ท่านก็โปรดเกล้าให้อัญเชิญพระพุทธแทรกคำเนี่ยมาประดิษฐานเป็นองค์ประธานไว้ที่วัดคฤหบดีครับ พระพุทธแทรกคำนะครับเป็นพระที่สร้างด้วยทองคำโบราณนะครับมีขนาดไล่เลี่ยกับพระแก้วมรกตคือมีหน้าตัก 18 นิ้วสูงประมาณน่าจะ65 เซนนะครับพระแก้วมรกตจะสูงประมาณ 63 เซนนะครับพุทธลักษณะก็จะเป็นลักษณะของพระที่มีศิลปะของอยุธยากับศิลปะขนมต้มนะครับของนครศรีธรรมราชผสมผสานกันนะครับมีความเชื่อว่าพระพุทธแทรกคำเนี่ยเป็นพระสำคัญเป็นพระศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองที่มีเขาเรียกว่าอะไรมีอานุภาพและมีศักดิ์ศรี ไม่ต่างจากพระแก้วมรกตนะครับเพราะว่าอย่างที่กราฟบอกตอนประดิษฐานอยู่ณเวียงจันทน์เนี่ยจะถูกตั้งไว้ให้ความสำคัญคู่กันกับพระแก้วมรกตแล้วก็พระบางนะครับต้นกรุงรัตนโกสินทร์นะครับพระสามองค์นี้ก็จะถูกแยกออกจากกันมานะครับพระแก้วมรกตก็จะถูกประดิษฐานเป็นพระประธานในวัดพระศรีรัตนศาสดารามเป็นพระสำคัญคู่บ้านคู่เมืองของกรุงรัตนโกสินทร์พระบางก็จะประดิษฐานอยู่ในวังหลวงแต่ว่าด้วยความเชื่อของรัชกาลที่ 4 ท่านเชื่อว่าพระบางประดิษฐานอยู่ที่ไทยทำให้ฝนแล้งท่านก็เลยให้นำพระบางเนี่ยไปคืนลาวนะครับส่วนพระพุทธแท้คำเนี่ยก็ถูกอัญเชิญมาตอนรัชกาลที่ 3 แล้วก็พระราชทานมาเป็นพระประธานอยู่ที่วัดคฤหบดีแห่งนี้ ความโชคดีนะครับซึ่งเป็นบุญใหญ่ครั้งหนึ่งในชีวิตของกราฟเนี่ยก็คือประมาณกว่า 10 ปีที่แล้วนะครับได้ทำฉัตรมาเปลี่ยนถวายพระพุทธแท้คำนะครับแล้วก็อดีตเจ้าอาวาสรูปเดิมที่ท่านมรณภาพไปท่านก็อนุญาตให้ปีนขึ้นไปแล้วเอาฉัตรไปถวายเองนั่นเป็นโอกาสสำคัญที่แบบปลื้มมากที่เรามีโอกาสคือได้กราบแทบตักพระพุทธแท้คำได้สัมผัสองค์จริงๆของท่านที่เราแบบมีความรู้สึกว่าโหเป็นบุญมากอะแบบพระคู่บ้านคู่เมืองคู่กับพระแก้วมรกตคู่กับพระบางของเราเราได้เอามือไปแตะได้กราบเบื้องหน้าท่านแล้วแบบ ท่านจะเป็นทองนิ่มๆนะเป็นทองนิ่มๆแล้วก็เนื้อทองเนี่ยจะละเอียดแล้วก็สุกปลั่งมากถือว่าเป็นบุญที่แบบประทับใจมาจนถึงวันนี้ครับ ตามความเชื่อกราฟนะนี่คือโอกาสสำคัญนะครับโอกาสสำคัญที่กราฟเชื่อว่าดวงพระวิญญาณของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชท่านดลบันดาลให้กราฟไปเจอพระบรมรูปองค์นี้นะครับแล้วก็นี่คือโอกาสสำคัญที่กราฟขออัญเชิญนะครับพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับขออัญเชิญดวงพระวิญญาณของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชที่ ท่านจะสถิตอยู่ณสถานพิมานใดในสากลจักรวาลนี้นะครับแล้วก็ขออัญเชิญนะครับดวงวิญญาณของเจ้าอนุวงศ์นะครับซึ่งท่านเคยพำนักอยู่วังบางยี่ขันซึ่งอยู่บริเวณวัดคฤหบดีนี้นะครับขอให้ดวงพระวิญญาณของท่านทั้งสองนะครับได้มาสักการะบูชาพระพุทธแท้คำ ด้วยดวงวิญญาณของพระองค์ท่านเองนะครับเหมือนที่ครั้งหนึ่งที่ท่านได้เคยอัญเชิญแล้วก็ได้เคยสักการะพระพุทธแท้คำอยู่ที่ อาณาจักรล้านช้างครับ ข้าพเจ้าขออัญเชิญพระบรมรูป และดวงพระวิญญาณของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชขออัญเชิญดวงพระวิญญาณของเจ้าอนุวงศ์ ผู้เป็นกษัตริย์ของ อาณาจักรลาว ล้านช้างได้มาสักการะบูชาพระพุทธแท้คำผ่านพระบรมรูปจำลองที่อยู่ในมือของข้าพเจ้านี้ดุจพระองค์ได้มาสักการะพระพุทธแท้คำที่พระองค์ทรงมีพระราชศรัทธาด้วยพระองค์เองด้วยเถิดสาธุสาธุ สาธุ เราจะหันหน้า พระบรมรูปพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชเข้าหน้าพระพุทธแท้คำนะครับให้เสมือนท่านได้มากราบสักการะบูชาพระพุทธรูปที่ท่านทรงมีพระราชศรัทธาด้วยพระองค์เอง ภารกิจสำคัญนะครับที่ได้อัญเชิญพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชมาหันพระพักตร์เข้าพระพุทธแทรกคำแล้วนะครับก็ทีนี้จะบอกเคล็ดลับนะครับการสักการะบูชาการขอพรหรือว่าการบนบานศาลกล่าวต่อพระพุทธแทรกคำนะครับถ้าใครมาสักการะที่วัดคฤหบดีก็จะมีคาถาบูชานะครับหรือว่าถ้าใครอยากจะถวายเครื่องสักการะบูชาก็เชื่อกันว่าเนื่องจากท่านเป็นพระที่เชิญมาจากทางล้านนาล้านช้างนะครับดังนั้นก็จะนิยมถวายอาหารอีสานอาหารลาวนะครับก็คือข้าวเหนียวส้มตำลาบน้ำตกไก่ย่างนะครับวันนี้ก็จะถวายเหมือนกันเพื่อความเป็นสิริมงคลของใครไม่เชื่อกูเชื่อแล้วก็สมาชิกแฟนคลับทุกท่านครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุ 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 ขออานุภาพอานิสงส์นะครับสำหรับท่านที่ดูใครไม่เชื่อกูเชื่ออยู่ในครั้งนี้นะครับได้อานิสงส์ดุจดังกับที่ได้มาถวายภัตตาหารเช้าต่อเบื้องหน้าพระพุทธแท้คำทุกท่านนะครับสาธุครับ ตอนนี้กราฟอยู่กับพระครูสุธรรมจริยาภิรมย์นะครับท่านเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดคฤหบดีพระอารามหลวงครับกับนมัสการท่านครับก็ในโอกาสอันดีครั้งนี้นะครับก็คือบุญนะครับจะสำเร็จได้เราก็ต้องมีการอุทิศถวายโดยเฉพาะเราจะอุทิศถวายผู้เป็นพระมหากษัตริย์นะครับเพราะฉะนั้นอยากจะให้ท่านนะครับได้ให้พรนะครับกับแฟนคลับของครอบครัวใครไม่เชื่อกูเชื่อนะครับแล้วก็โอกาสอันดีก็คือวันนี้นะครับทางวัดคฤหบดีครับขออนุญาตนะครับมีพระจำลองนะครับของพระพุทธแท้คำหน้าตัก5นิ้ว เหลืออยู่แค่20 องค์อันนี้ต้องบอกว่าอย่างที่กราฟย้ำเสมอว่าเป็นพระคู่บ้านคู่เมืองเป็นพระสำคัญ ที่มีความสัมพันธ์กับพระแก้วมรกตมากๆก็คือตั้งบูชากับพระแก้วมรกตได้เลย มีแค่20 องค์นะครับถ้าใครอยากได้ไว้บูชาก็ติดต่อทางเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อก็คือปัจจัยแทบทั้งหมดอ่ะก็คือได้ร่วมทำบุญกับวัดคฤหบดีนะครับก็ สร้างสาธารณประโยชน์ต่อไปนะครับใครอยากได้ก็ติดต่อมานะครับก็ ขอให้ท่านให้พรนะครับแล้วก็จะได้กรวดน้ำให้กับพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแล้วก็เจ้าอนุวงศ์แล้วก็พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวครับท่าน
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ
วันนี้บุญบริบูรณ์นะครับแล้วก็ได้สิริมงคลครบถ้วนนะครับได้รู้จักนะครับได้บูชาพระพุทธแทรกคำได้อัญเชิญพระบรมรูปของพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชนะครับกษัตริย์ที่มีความผูกพันแล้วก็ศรัทธากับพระพุทธแทรกคำนะครับได้มาสักการะพระราชานุสาวรีย์ของพระนางจามเทวีวีรกษัตรีแห่งนครหริภุญชัยผู้ที่มีความศรัทธาต่อพระพุทธแทรกคำเหมือนกัน พบกับคอนเทนต์ดีๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิแบบนี้ในเพจใครไม่เชื่อกูเชื่อทุกวันที่ 10 20 30 ครับวันนี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไม่น่าเชื่อว่าคือในความรู้สึกของบ้านนะคือพระพุทธเขาเรียกอะไรนะ องค์ของท่านเนี่ย
พระบรมรูป
พระบรมรูปเนี้ยไม่น่ามีในเมืองไทย
ไม่มี <laughs> ไม่มีพี่เคยไปเที่ยวเวียงจันทร์พี่หาก็ไม่มี เกือบ30 ปีแล้วเนี่ยมาเจอโดยบังเอิญก่อนที่จะมาทำพระพุทธแทรกคำเนี่ย
เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งเป็นที่นิยม
ใช่
แล้วก็ไม่ใช่เป็นสิ่งที่คนทั่วไปจะรู้จัก
ใช่
แต่พี่กั๊บไปเจอมาเนี่ยแวบแรกเห็นแล้วรู้สึกยังไงอะ
โอ้บาส ขนพองอ่ะไม่ใช่ขนลุกอ่ะขนพองทั้งเฮ้ยพระเจ้าชัยเชษฐาธิราชแบบอย่างนี้เลยอ่ะ
มันอยู่ในสภาพไหนตอนที่เจอครั้งแรก
ตั้งอยู่แบบเก่าๆอยู่ซอกๆเลยก็ดูสภาพท่านสิ